ทำไมเรายังเข้าไปดูสตอรี่เขา ทั้งที่รู้ว่าไม่ควร เคยไหม รู้ว่าควรเลิกสนใจเขาได้แล้ว แต่พอเห็นชื่อเขาเด้งขึ้นมาบนสตอรี่ หัวใจก็เต้นแรง เหมือนทุกอย่าง ยังไม่เคยจบลงจริงๆ ทั้งที่เราก็บอกตัวเองมาหลายครั้ง ว่าพอแล้ว แต่พอถึงเวลาจริง นิ้วก็เลื่อนเข้าไปดูโดยอัตโนมัติ เหมือนร่างกายไม่ฟังคำสั่งของใจ เราทุกคนเคยอยู่ในจุดนั้น ช่วงที่ความสัมพันธ์จบลง แต่ใจเรายังไม่ยอมรับว่าจบแล้วจริงๆ มันไม่ใช่เพราะเรายังอยากกลับไป แต่มันคือเพราะสมองของเรายังจำเขา ในฐานะความเคยชิน เวลาคุณรักใครสักคน สมองจะสร้างวงจรความสุขจากสารโดพามีน ทุกครั้งที่เห็นเขา ได้ยินเสียงเขา หรือได้รับข้อความจากเขา สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลก ที่หลังจากเลิกกัน สมองของคุณยังโหยหาความรู้สึกนั้นอยู่ แม้ความสัมพันธ์จะหายไป แต่ระบบรางวัลในสมองยังทำงานเหมือนเดิม ยังเชื่อมโยงชื่อของเขากับความสุข เหมือนยังคงมีหวัง แม้ความจริงจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว ทุกครั้งที่คุณกดเข้าไปดูสตอรี่ มันไม่ใช่เพราะคุณอยากรู้ว่าเขาทำอะไร แต่มันคือการเติมโดพามีน ให้กับตัวเองชั่วคราว เพื่อลดความรู้สึกเหงา หรือความว่างเปล่าที่คุณกำลังเผชิญ และรู้ไหม สมองของเรานะ ฉลาดแต่ก็แอบดื้อในเวลาเดียวกัน มันรู้ว่าการดูเขาทำให้เราปวดใจ แต่มันก็ยังส่งสัญญาณให้เราทำ เพราะมันจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง เขาคือแหล่งพลังงานของความสุข แต่พอคุณดูเสร็จ แทนที่จะรู้สึกดี กลับรู้สึกเหมือนใจถูกบีบ เหมือนโดนโยนกลับไปอยู่ ในวันที่ยังไม่ได้ไปต่อ ความรู้สึกแบบนั้น มันคือสิ่งที่เรียกว่า emotional residue เศษอารมณ์ที่ยังตกค้างจากความสัมพันธ์เก่า ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ ไม่ใช่เพราะคุณยังไม่ลืม แต่เพราะสมองและหัวใจของคุณ ยังอยู่ในช่วงถอนพิษจากความผูกพัน ในทางจิตวิทยา การตัดขาดจากใครบางคน ไม่ต่างจากการเลิกสารเสพติด สมองจะต่อต้านช่วงแรก จะคิดถึง จะอยากเห็น จะหาข้ออ้างให้กลับไปทัก แต่ถ้าคุณผ่านช่วงนั้นได้ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น โดพามีนจะเริ่มกลับมาสมดุล คุณจะเริ่มหัวเราะได้โดยไม่ต้องนึกถึง เขาอีก แล้วเราจะทำยังไงดี ถ้ายังอยากเข้าไปดู ทั้งที่รู้ว่าไม่ควร อย่างแรกเลย อย่าด่าว่าตัวเองว่าอ่อนแอหรือโง่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือการทำงานของสมอง ไม่ใช่ความผิดของคุณเลย อย่างที่สอง ให้ลองสังเกตตัวเอง แทนที่จะตัดสินตัวเอง ทุกครั้งที่มือจะกดดู ให้ถามใจว่าฉันกำลังรู้สึกอะไรตอนนี้เหงาเหรอ คิดถึงความเคยชินเก่าๆเหรอ หรือแค่ต้องการความรู้สึกว่าตัวเองยังมีความสำคัญกับเขาอยู่ เมื่อคุณเริ่มถามแบบนี้ สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่าคุณไม่ได้ต้องการเขา แต่ต้องการความรู้สึกดีในตัวเอง ที่เคยได้จากเขา สิ่งที่ช่วยได้มาก คือการสร้างโดพามีนใหม่ให้กับตัวเอง อาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ อ่านหนังสือที่ทำให้หัวใจอุ่น ฟังเพลงที่ไม่เกี่ยวกับเขา หรือเริ่มเขียนไดอารี่ของตัวเอง ทุกอย่างที่ทำให้สมองรับรู้ว่า ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาอีกต่อไป เพราะสุดท้าย สิ่งที่เราทุกคนต้องการ ไม่ใช่การกลับไป แต่คือการกลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง อย่าลืมนะ คุณไม่ได้อยากกลับไป คุณแค่อยากรู้ว่าเขายังมีความสุขดีไหม และนั่นมันสวยงามในตัวของมันเอง แต่อย่าปล่อยให้ความรู้สึกสวยงามนั้น กลายเป็นบาดแผลที่ตอกซ้ำ คุณสามารถคิดถึงได้ แต่ไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปเจ็บอีก วันหนึ่ง คุณจะเปิดสตอรี่ของใครบางคน โดยไม่รู้สึกอะไรเลย แล้ววันนั้นคุณจะรู้ว่าคุณได้หายดีจริงๆแล้ว เพราะคุณไม่ได้หนีจากความเจ็บปวด แต่คุณเข้าใจมันและยอมรับมัน จนมันไม่อาจทำร้ายคุณได้อีกต่อไป อย่ากลัวนะ การที่คุณยังดูเขาอยู่ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เข้มแข็ง แต่มันแปลว่าคุณยังมีหัวใจที่รักได้ และหัวใจแบบนี้แหละ คือหัวใจที่วันหนึ่ง จะได้เจอรักครั้งใหม่ ที่ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องซ่อน และไม่ต้องเปิดสตอรี่ใครเพื่อพิสูจน์อะไรอีกแล้ว